สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากการดูดวงมานะคะ จากการดูดวงดาวต่างๆด้วยนะคะ ก็อยากจะมาสรุปโดยใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนี่แหละ บอกให้ฟังบอกให้ระ มัดระวังกันไว้นะคะสำหรับลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังมากๆในเดือนพฤษภาคมนี้ คลิปที่แล้วก็ได้พูดไปแล้วนะคะสำหรับลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังนะ ส่วนคลิปนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ จะต้องเตือนชาวสิงห์เลยนะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์อย่างที่ทราบกันดี ได้โคจรเข้าเรือนอริค่ะนั่นหมายความว่าอุปสรรคต่างๆนานาโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างมาก ทั้งคู่แข่งนะคะติดขัดนู่นนี่นั่นของอาจจะไม่มาส่งตามกำหนด คุณไม่สามารถส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าได้ตามกำหนดขออภัยค่ะ ไม่สามารถส่งสินค้าที่ลูกค้าออเดอร์มาได้ตามกำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์หงุดหงิดใจ มันมีปัญหาแล้วก็มันมีอุปสรรคเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะถ้าใครทำงานกับคู่นะคะ หมายถึงว่า ทำงานที่เป็นเจ้าของกิจการที่เปิดร้านหรือว่าทำด้วยกันกับแฟนเนี่ยค่อนข้างจะขัดใจกันมากเลยทีเดียว มีความเห็นไม่ตรงกัน มีแนวทางมีความคิดอาจจะไม่ตรงกัน อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นร่วมด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทำงานที่ต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานใช่ไหมมันเป็นการทำงานเกี่ยวกับ เป็นการทำงานในครอบครัวที่คุณและคู่ของคุณ คู่สามีคุณ คู่ภรรยาของคุณทำด้วยกันอ่ะมันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนี่ต้องประคับประคอง นอกจากจะเรื่องงานที่ต้องประคับประคองแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ต้องประคับประคองให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะมีดาวพระอังคารมาเล็งลัคนาชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย การที่ดาวพระอังคารมาเล็งลัคนา ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วดาวพระอังคารไม่ถูกกันกับดาวพระอาทิตย์ แล้วการที่มาเล็งแบบนี้เนี่ย มันย่อมเกิดปัญหา มันย่อมเกิดการกระทบกระทั่งนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยสมัยมองถึงการกระทบกระทั่งการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะ คุณชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจากับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้อง หรือคู่รักของคุณหรือคู่สามีหรือคู่ภรรยาของคุณให้ดี รวมถึงบุตรหลานที่คุณดูแลด้วยนะคะ ระมัดระวังการพูดการจานะ บางทีคำพูดคำจาเราอาจจะไปเสียดนะคะ อาจจะไปแทงใจดำผู้ฟังก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวแหละ ที่พูดเข้ามาแทงใจดำคุณอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดแบบอารมณ์หงุดหงิดนะคะทำให้เกิดอารมณ์อ่อนไหวเนาะเรื่องของครอบครัวมันก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะ ตรงนี้ต้องดูแลให้ดี อีกเรื่องนึงที่สมัยอยากจะเตือนกันไว้นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เพราะว่า ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์เนี่ยได้โคจรเข้าภพอริแบบนี้ นอกจากจะมีปัญหาในเรื่องของการงานแล้ว สมายอยากจะเสริมอีกสักนิดนึงว่าให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าในเมื่อถ้าคุณร่างกายไม่พร้อมที่จะทำงานแล้ว คุณก็ไม่มีความสามารถที่จะไปทำอะไรได้ถูกไหมคะ ถ้าเกิดคุณป่วย ถ้าเกิดคุณไม่สบายอะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะ สุขภาพ ก็อยากจะบอกนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ โดยเฉพาะทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ จะช่วยส่งเสริมและหนุนนำดวงชะตาของเราให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ